โอ้ดินแดงลดล้างเรามาเหมือนเป็นแบบเป็นผู้กอบกู้อะหลังถูกโอดินในประเทศโลกิจึงต้องมาแก้แค้นผมไม่ได้อ่านซับแล้วกันนะไป stop การอ่านเอาเองครับผมอยากดูแบบเต็มอัตรานะครับผมโอ้โหแล้วเรียกลูกน้องออกมาช็อตนี้โอ้กระโดดแทง มีกิกี้ธนูช่วยยิงโจ๊ะแจ๊ะโจ๊ะแจ๊ะโอ้โหตัวดาบนี่มัน act จังเลยว่ะมันก็เป็นแค่แทงไม่ใช่เหรอวะมัน act อะไรวะเอ้ยตัวฮิว นี่ protect เพื่อน นี่แน่โอ้ได้ buff มาอย่างนี้ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel นักลาไลน์นะครับและวันนี้เราอยู่ในเกม ODINVALHALLA Rising นั่นเองนะครับผมโอ้โห ซึ่งผมบอกเลยถึงเวลาที่จะต้องมาป้ายยามาสุมไฟให้ทุกคนได้ฮึกเหิมกันก่อนที่จะไปลุยจริงแล้วล่ะครับผมเพราะผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะพาพี่ๆนะครับผมไปดูทางเกาหลีเขาเนี่ยมาเปิดตัวในบ้านเราด้วยนะทุกคนเราจะได้เห็นระบบการ PVP ผู้เล่นโหมดหลายๆคนนะครับเขาจะโดดเด่นทางด้านนี้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นแนว MMO นะครับ setting อยู่ในระบบของจักรวาลไหนเป็นยังไงนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับพร้อมการลงทะเบียนล่วงหน้าทั้งหมดได้ดูอย่างแน่นอนนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักกันครับ ODINVALHALLA Rising เนี่ยนะครับผมเป็นเกมแนว MMORPG ที่ท้าทายพรมแดนแห่งเทพเจ้านะครับผมมาด้วยระบบกราฟิกระดับเทพนะครับผมเพราะว่าเขาใช้ขุมพลัง Unreal Engine 4 เรียกได้ว่าคุณเนี่ยสามารถสำรวจโลกเพลิดเพลินกับการเจริญเติบโตโดยไม่มีรอยต่อเลย ลุยได้แบบจัดหนักจัดเต็มนั่นเอง เป็นเกมฟอร์มยักษ์ครับผมที่มาจากเกาหลีนะครับแล้วร้อนแรงที่นู่นเป็นอย่างมากนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมาเปิดให้บริการในไทยเร็วๆนี้แล้วนะครับซึ่งในตัวเกมเนี่ยมีหลากหลายอาชีพให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นอย่างแน่นอน และที่สำคัญตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ใครที่อยากจะทำตามผมก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมนี่เราจะเห็นว่าเปิดวันที่ 29 นะครับ 2025 นะครับดาวน์โหลดล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนนะครับเลื่อนลงมาปึ้งนี่ของรางวัลแจกในการลงทะเบียนล่วงหน้าทุกคนนี่จากที่ผมดูนะรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าน่าจะมีสัตว์ขี่ชุดเกราะอะไรเยอะแยะมากมายเลยน่าจะเป็นของ starter ที่ทำให้เราเนี่ยไปได้ไกลตัวนี้ก็น่าสนใจไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับผมโอ้โหมาดูมีอะไรบ้างจอมเวทนักรบจอมโจรนักบวชจริงๆก็จะมีรายละเอียดข้างในนะครับแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วพี่ๆสามารถกดเข้าไปได้เลย มีคลิปไปดูจักรวาลอยู่ที่ไหน basing เกิดขึ้นจากต้นอิกดาซิลนู่นนี่นั่นนะครับผมเยอะแยะมากมายให้เราดูนะครับตัวหน้าเว็บค่อนข้างที่จะทำออกมาได้อลังการเลยปะเราไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันดีกว่าครับสามารถกดเข้ามานะครับเขาก็จะบอกว่าเราจะเลือกลงทะเบียนในช่องทางไหน Google App Store Windows อันนี้ผมติ๊ก Windows ไปนะครับอันนี้เป็นใส่เลขมือถือเสร็จก็กด next ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ phone number ถูกต้องใช่ไหมเราต้องการอันนี้ให้เขาส่งโค้ดมาแล้วก็กดส่งโค้ดมา ทีนี้รอนะครับให้ส่งโค้ดเข้ามาหาเราแล้วเราก็จะกรอกดิจิตอล6หลัก 630548 อันนี้แล้วแต่อย่าใส่เหมือนผมนะเพราะว่าของใครของมันนะครับกด agree all นะครับผมก็คือรับทราบอ่านหมดแล้วนะครับผม pre-register now นะครับกดเข้าไปได้เลยนี่ขอบคุณที่ทำการสมัครล่วงหน้านะครับผม จากเกม ODINVALHALLA Rising นะครับผมโอเคก็น่าจะเป็นการสมัครเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีช่องทาง Apple Store Google Play แล้วก็ Google Play Game เนาะงั้นแล้วก็มากดตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ Selector Name นะครับผมเรามากดทีนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกนะครับผมว่าล็อกอินผ่านอะไรนะอันนี้ผมเลือกมาเป็นเมลนะครับเราล็อกอินผ่านเมลก็เด้งมานะครับผมแล้วก็สามารถกดยอมรับเพื่อเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย Please Select นะครับเรากดได้เลยเห็นไหมเราอยู่เอเชียเนาะทุกคน <laughs> เราก็เลือกเอเชียแล้วกันมี US กับยุโรปนะครับเราก็เลือกเอเชียมาตรงนี้จะมีสถานะเซิร์ฟเวอร์แสดงอยู่นะครับตรงนี้ก็คือเขียวพร้อมให้บริการนะครับจัดเต็มได้เลยนะครับแดงก็อาจจะแออัดหน่อยแต่พร้อมให้บริการเหมือนกันนะคนเล่นเยอะประมาณนั้นส่วนดำนี่ก็คือเซิร์ฟโค้ดนะเราก็ดูได้เห็นไหมครับของผมเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่3นี่ recommend server อยู่ที่3เลย แล้วก็ขออนุญาตกด next ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่ชื่อของตัวเองได้เลยนะครับอย่างเช่นนี้ผมใส่นักลาดนะครับกด verify อ้าวใช้ไม่ได้นะครับผมนักลาด S ใช้ได้ไหม verify เอ้ย name นี่คือโอเคเราใช้คำว่าแป้ง <laughs> แล้วกันนะครับใช้คำว่าแป้งไปverify นี่ confirm สามารถใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กด confirm ไปเลยเขาก็จะบอกว่า you serve 3นะครับผมชื่อน้องเป้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Valhalla Rising นะครับแค่นี้ก็จะเป็นการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปดูเองนะครับล่างขวาตรงนี้มีคำว่า Showcase รับชมเลยนะครับก็กดมาเราจะเห็นคลิปนะครับผมที่เขาเขียนบอกว่า Thailand Showcase เราสามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมกดผ่าน YouTube แล้วกันนี่นะครับเป็นช่องของ ODINVALHALLA Rising เองเลยนะครับผมเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างดีกว่านะกดเต็มจอไป Let's go นี่ Thailand Showcase
ซึ่งในขณะนี้นะคะ
เย็ดเค
การเปิดตัวงาน
เปิดตัวงานว่า
ODINVALHALLA
โคตรตึงนี่เขามาจัดที่ไทยนะทุกคน
Rising ของเราค่ะก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
นี
ซึ่งทางเราค่ะขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านค่ะ
่ มีพิธีกรเรียบร้อย
ปิดเสียงโทรศัพท์
อ๋อปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เอาไม่ได้อยู่ในงานเขาบอกให้ปิดเสียงโทรศัพท์
สมาร์ทโฟนนะคะหรือว่าเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดค่ะเพื่อไม่ให้รบกวนสำหรับแขกท่านอื่นนะคะ
เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด
และรวมถึงสามารถที่จะเพลิดเพลินได้ตลอดทั้งกิจกรรมของเราค่ะ
ครับผม พร้อมแล้วครับ ไปมีอะไรบ้างในวันนี้ไปครับผม เย็ดมาว่าเหมือนเราเป็นแบบ เข้ามาในดินแดน นู่นนะนั่นนะต้นอิกดาซิลวะเห็นปะไกลๆเนี่ยน่าจะเป็นต้นอิกดาซิลนะครับ โหแล้วนี่ที่เขาบอกว่า map unreal แบบว่าไม่ต่อกันเลยเอ้ยไม่มีรอยต่อนี่ โหแล้วเราเป็นแบบเหมือนคนเล็กๆอ่ะตรงนี้คือถ้าเป็นหน่วย MMO อย่างเราอ่ะผม stop เยอะหน่อยนะเพราะผมเป็นนักวิจารณ์ตัวจริงไง ถ้าเป็นแบบคนอย่างเราอย่างเงี้ยโอ้โหตรงนี้ฟาร์มอะไรวะตรงนี้สัตว์หรือว่าเอ้ยตรงนี้แบบแหล่งพืชอันนี้มันดินแลนรกร้างคือแบบตื่นเต้นอะรู้สึกตื่นเต้นอะโหดูเมื่อกี้ NPC เนี่ยเป็นเผ่าเหรอ เป็นเมืองเหรอทำไมเราตัวเล็กขนาดนี้โอ้โหเราน่าจะเจอกับเทพนะใต้ต้นไม้อะเทพน้ำมันมะกอกหรือเปล่าวะ วันนี้มีหลายเผ่าเห็นไหมนี่อาจจะไม่ใช่เทพนี่เป็นเผ่าคนยักษ์หรอ อันนี้เผ่าคนแคะเฮ้ยมีหลากหลายเผ่ามากนะครับผมแล้วก็ setting อยู่ในแบบ จักรวาลที่ไม่ได้เป็นดิจิตอลไม่มีปืนไม่มีอะไรอะนะครับน่าจะเป็นแบบต่อสู้กันด้วยดาบด้วย เวทมนต์นะเห็นไหมเหล่า monster ต่างๆนะครับมีหลากหลาย biome มีหญ้ามีน้ำแข็งโอ้โหขี่พาหนะเนาะใครจะเดินว่าไกลขนาดนี้ นี่อุ๊ยสัตว์ที่บินได้ก็มี นะครับผมใช้ในการเดินทางอุ้ยโดเริ่มมีหมู่มีแก๊งว่ะมีการตะลุยตะลนมาแล้วโอ้โหนี่อันนี้โอเวอร์มากขี่มังกรเลยเหรอ เฮ้ยนี่บอสเหรอ บอสอันนี้เหล่าบอสเหล่าบอสครับอุ้ยนี่ texture ของบอสตัวมังกรโหดนะดูแบบมีปีกมีอะไรดูมี detail เช็ดแค่ บอสหมาป่าที่มีลูกตาเต็มตัว มันก็ต้องเดินทางกับเรืออยู่แล้วเปล่าเหล่าไวกิ้ง มาโห ว้าวตัวใหญ่กว่าหมาก็มีนะครับตัวอะไรวะน่ะโหมีหลากหลายตัวเลยนะครับ เอาแล้วดิเริ่มแล้วเล่นเกมเลยได้ปะเข้าเลยได้ไหมครับ3 เมษาเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าเคไม่ได้เปิดเสียงผู้บรรยายนะครับผมแต่ว่าจะเปิดซับไว้ข้างล่างแล้วกันเพราะว่าจะเป็นการสัมภาษณ์กันระหว่างนะครับพี่พิธีกรกับ Develop เกาหลีนะครับผม เขาก็จะแบบมีการโอ้ยเขาบินมาเขามาตอบคำถามเขาอะไรเขาดูให้การใส่ใจนะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้ความการพยายามเป็นอย่างมากนะครับในการแบบจับภาพเคลื่อนไหว 3D แสงโมเดลเห็นไหมดูมันมีชีวิตดูเหมือนมีชีวิตดูเหมือนเมืองนี้มีแบบลานกิจกรรมตรงนี้เห็นไหมมีการเดินไปเดินมาของตัวละครเขาอยากจะให้เราอ่ะเข้าไปแล้วก็รู้สึกถึงสัมผัสถึงแบบกลิ่นอายก็คืออยากให้แบบสัมผัสถึง MMO นะครับอยากให้สนุกไปกับมันนี่เอ้ยเขาพิธีกรก็จะถามคำถามเยอะแยะมากมายนะครับผมส่วนเราผู้พัฒนาเนี่ยก็จะให้แบบคำตอบบางคำถามเนี่ยผมว่าก็โดนใจนะอาทิเช่นเดี๋ยวผมถามเงี้ยเนี่ยโหนี่เขาจะบอกก่อนเลยว่ามัน setting มาประมาณไหนเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรนะครับผมเกิดขึ้นเมื่อมีการแข่งขันนะครับดังนั้นเพื่อจะสร้างธีมที่มีชีวิตชีวานะครับผมก็ต้องนี่แหละเห็นไหมธีมจากนอร์ท ปรัมปรานิยายปรัมปราที่เราเคยได้ยินนะเนี่ยเป็นจักรวาลที่มีเทพหลากหลายองค์เห็นไหมเนี่ยเหมือนเรามาเจอเทพตรงนี้นะเห็นไหมถึงความเศร้าโศกนะครับผมโอ้มันทำให้เราอินกับเนื้อเรื่องดูดิตัวละครเราแม่งไปเจอกับเทพอะไรอย่างเงี้ยมาดูคำถามนี้กันนะครับอันนี้น่าจะเป็นคำถามเด็ดเขาถามว่าคิดว่าเหตุผลอะไรที่ผู้เล่นที่ชื่นชอบเกมยังสนุกกับการเล่นเกมอยู่มันสนุกตรงไหนอะไรยังไงอ่ะแล้วคิดว่ามันคือเหตุผลอะไรล่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะไหนลองฟังดูสิเขาบอกว่าผมมองว่าผู้เล่นจะสนุกกับการพัฒนาตัวละครอุ้ยแสดงว่าน่าจะมีระบบหลากหลายให้อัปเกรดตัวละครเขาบอกว่าในการพัฒนาที่เป็นเอกลักษณ์สัมผัสความสนุกในการร่วมมือกันและแข่งขันกับผู้อื่นนี่ไงก็คือเราอาจจะมีมิตรสหายและก็มีศัตรูในการต่อสู้ร่วมรบในการเดินทางครั้งนี้ การฟาร์มไอเทมเพื่อให้ได้ไอเทมหรือการสร้างและหาของเพื่ออัปเกรดตัวละครแต่ละชิ้น เฮ้ยดูผู้พัฒนาเขา วิสัยทัศน์ดีนะเนี่ยสำหรับ MMO และใช้ตัวละครนะครับเพลิดเพลินไปกับคอนเทนต์ต่างๆของคุณก็เมื่อเราอัพตัวอัพอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าตัวละครของเราแม่งอยากไปวาดลวดลายอยากจะใช้ skill ใช่ไหมเหมือนทำ skill ชนิดใดชนิดหนึ่งขึ้นมาอาจจะเป็น skill แบบ damage ชนิดหนึ่งแล้วเราก็อยากจะไปยัดใส่คนหมู่มากๆอ่ะคนใส่หมู่มากๆอ่ะเรียกได้ว่าเติบโตไปพร้อมตัวละครสมแล้วนะครับผม โหดูดิดูคอนเทนต์ข้างหลังเขาดิเป็นการแบบร่วมกันสู้กับบอสตัวใหญ่ๆอ่ะเท่ว่ะดูดิดูข้างหลังเห็นปะเป็นบอสใหญ่ๆแบบมีธนูคอยซอยคอยอะไรแต่ดูอย่างนี้เหมือนจะตี้5คนนะจากที่ผมดูเนี่ย เนี่ยโดยเฉพาะการจัดปาร์ตี้หรือการเข้าร่วมกิลด์นะครับอยากให้สนุกไปกับคอนเทนต์การร่วมมือกันแสดงว่าอาจจะไม่เหงานะแต่ว่าอาจจะต้องมีกิลด์หน่อยการจัดปาร์ตี้นะครับผมอยากทำให้สนุกทุกคอนเทนต์ผมอยากให้สัมผัสถึงความยอดเยี่ยมของการต่อสู้ขนาดใหญ่แสดงว่าผู้พัฒนามองสเกลการต่อสู้ไม่ใช่คนสองคนอะไรเงี้ยมองเป็นแบบยกทัพกันมาสู้กันอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องราบลื่นด้วยนะครับเขาบอกว่าตัวเกมอะแบบต้องราบลื่นและภาพออกมาแบบสวยเนี่ยก็ดูจากเกมดูจากไอตัว preview ภาพนี่เห็นไหมสนุกทุกคอนเทนต์แบบยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนอุ้ยที่น่าสนใจมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิป cinematic ก่อนเกมจะเข้ากันดีกว่าว่ามันจะเดือดแค่ไหนนะครับผม มา เยดเค เปิดเสียงได้ไหมเนี่ยติดลิขสิทธิ์ปะ ไม่รู้ละอันนี้ตี้สี่คน โอ้ดินแดงรถล้างเรามาเหมือนเป็นแบบเป็นผู้กอบกู้อะหลังถูกโอดินในประเทศโลกีจึงต้องมาแก้แค้นผมไม่ได้อ่านซับแล้วกันนะไป stop การอ่านเอาเองครับผมอยากดูแบบเต็มอัตรานะครับผมโอ้โหแล้วเรียกลูกน้องออกมาช็อตนี้โอ้กระโดดแทง มีกีกี้ธนูช่วยยิงโจ๊ะแจ๊ะโจ๊ะแจ๊ะโอ้โหตัวดาบนี่มันแอคจังเลยว่ะมันก็เป็นแค่แท้งไม่ใช่หรอวะมันแอคอะไรวะเอ้ยตัวฮิว นี่ protect เพื่อน นี่แน่โอ้ได้ buff มาอย่างนี้ จอมเวทนี่ต้องเป็นอาชีพที่ผมเล่นอย่างแน่นอนนะผมดู ยุยคี รุนแรงก็คือเมื่อกี้มันเหมือนจะบอกว่าแบบลูกพวกลูกกระจอกที่มาเยอะๆอะเวทมันใส่ทีเดียวก็ตายแต่บอสนี่ต้องให้แบบตัวแทงเข้าไปบูไง เช็ดเคมีการแบบ ฟันฉลงฉลับ แทงเข้าไป เอาตายแล้วเหรอ <laughs> บอสกลัวกันวะ <laughs> จิ้มทีเดียวเละเลยเหรอ เมื่อถึงคราวฝืนชะตาด้วยมนุษย์ธรรมดา อ่านไม่ทันเมื่อกี้ เหยียดเทตีสี่จริงตีสี่จริงแต่เมื่อกี้เกียร์ดีกว่าเดิมนะดูเหมือนมีปิดหน้า ปิดตา ไม่มีทางหนีพ้นชะตาแสนโชคร้าย เอาว่าฝั่งตรงข้ามนี้แบบ โคตรปีศาจ ยืนมองเราแบบตึงๆด้วยตาที่แบบจ้องมองอุ้ยแต่พวกเราก็ผนึกกำลังกันว่ะมาแล้วครับ นี่เฮ้ยมีคนยักษ์เห็นไหมคนยักษ์นี่คนแคะสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องผนึกกำลังทุกเผ่าพันธุ์ในดินแดนนี่เป็นไงเอล คนเถื่อนแล้วก็มนุษย์เนี่ย มาแล้วครับ โหฝั่งข้ามแม่งมีมังกรด้วยว่ะเรามีอะไรที่บินได้ไหมเรามีอะไรที่พอจะบินได้ไหม เอาเราเข้าปะทะเลยนี่ไงตัวเกมอยากจะแบบ ให้เราแบบสู้ในสเกลที่ใหญ่ให้แบบอะดรีนาลีนมันสูบฉีดเวลาเราบู๊กันแบบเยอะๆนะครับผม ว้าว ความหวังสุดท้ายที่เรามีเดี๋ยวนะอันนี้เขาอยู่ข้างใครเนี่ย เหล่าเทพ แต่เหล่าเทพก็ยังต้องผวาให้กับแสงนี้ นั่นก็คือเปียง โห overpower มากเลยวะต่านที่ไหนเนี่ย มาครับผม พรจากโอดินจะต้องคุ้มครองเรา เช็ดเคโคตรเท่เลยวะ มาแล้วครับผม เฮ้ยสมัครเลยปะผมแม่งพร้อมที่จะเล่นละ MMO ที่กำลังจะเปิด รองรับภาษาไทยด้วยนะอ่ะนะครับไหนๆพี่ๆก็เดือดมาพร้อมว่าผมและเรียกได้ว่าป้ายยากันไปพอสมควรนะครับความมันเริ่มละอุขึ้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับผมซึ่งทางตัวเกมเนี่ยเขาจะให้เราลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่21นะครับผมส่วนการลงทะเบียนง่ายๆนี่คุณก็มากรอกตัวละครนะครับประกอบอีเมลของคุณแล้วก็เพิ่มไฟล์สามารถส่งไปตัวนี้ของรางวัลอยู่10รางวัลนะครับผมซึ่งรายละเอียดอยู่ใน description เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปิดท้ายนี้นะครับผมลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมก็ได้ปักไว้ใน description เป็นที่เรียบร้อยส่วนวิธีก็สามารถกรอไปดูต้นคลิปได้เลยนะครับผมของรางวัลในการ pre-register ก็รอทุกๆท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้ครับและ
ตอนเกมเปิดมาจอยกิลกับผมได้นะครับ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเมามันเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีในตอนเกมเปิดครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ